วันนี้โรงเรียนมัธยมวัดดาวคนอง กรุงเทพมหานครได้จัดโครงการพัฒนาคุณภาพนักเรียนขึ้น โดยมีนักเรียนมัธยมศึกษาชั้นปีที่สามและนักเรียนมัธยมศึกษาชั้นปีที่หกจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียน จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางโรงเรียนมัธยมวัดดาวคนองก็ได้นิมนต์พระวิทยากรกลุ่มเพื่อชีวิตดีงามได้มาบรรยายทุกค่ำคืน ค่ำคืนแรกเกี่ยวกับกิจกรรมทักษะชีวิต ค่ำคืนที่สองเกี่ยวกับกิจกรรมคุณค่าชีวิต และค่ำคืนคืนนี้ที่สำคัญก็คือจุดเทียนอุดมการณ์ตามรอยพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้
หลังจากทำกิจกรรมแล้วเนี่ย ก็ผมพบว่าเด็กของเราเนี่ยมีความรู้สึกมีเจตนคติที่ดีขึ้นต่อชีวิตต่อพ่อแม่ต่อสังคม การกระทำของเขาต่างๆมีแนวโน้มในทางบวก ซึ่งจะส่งผลต่อเขาในชีวิตในสังคมของเขาในอนาคต ผมคิดว่าเป็นกิจกรรมที่ดีเน้นคุณธรรม
ครั้งก่อนๆมีแค่น้ำตาซึมแต่อยู่ดีๆวันนี้น้ำตาไหลออกมาเองเป็นอะไรที่ คือมันเป็นจุดจุดหนึ่งอะครับที่อยู่ดีๆก็คิดได้ว่าเราต้องกลับไปตอบแทนพระคุณพ่อแม่ของเราครับผม ซึ่งตัวผมเองเนี่ยอาทิตย์หนึ่งผมอยู่กับแม่ผมไม่ถึงสามสิบชั่วโมงเลยครับผมแม่ผมทำงานตลอดครับผมผมก็เลยคิดว่า จากเนี้ยจากจบค่ายนี้ไปผมจะต้องกลับไปอยู่กับแม่ผมให้มากที่สุดครับผมขอบคุณครับ
เป็นชาวพุทธนี่โชคดีนะ เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็โครงการนี้ทำให้ดิฉันรู้สึกถึงความรักของของพ่อแม่พระคุณของพ่อแม่แล้วก็มีบางช่วงบางตอนที่ทำให้ดิฉันรู้สึกน้ำตาไหลแล้วก็สำนึกได้แล้วก็คิดได้ว่าถ้ากลับบ้านไปจะไปกราบขอโทษแม่แล้วก็กราบขอบพระคุณท่านที่ให้กำเนิดดิฉันแล้วก็เลี้ยงดูดิฉันมาขอบคุณค่ะ
อยากฝากน้องๆทุกคนนะครับ ในฐานะที่เป็นเยาวชน ในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่ ก็อยากฝากข้อคิดก็คืออยากให้ศึกษาแล้วก็อบรมในส่วนของธรรมะ เพื่อจะพอกพูนคุณธรรม จริยธรรม เพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเอง แล้วก็สังคมและประเทศชาติโดยรวมต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ